ให้มาแล้วกลางสนามเก็บเล่นได้ครับออกใหม่เอาแล้วนี่ครับมาใหม่ครับมาออกบตบางพีเทิร์นซ้ายไปแล้วเว้ยออกซ้ายขยับมาได้และนี่ครับมาแหวนจัดเอาแล้วออกมาขยับและดูครับสารดีไปแล้วครับนี่ครับแม่พาทัวร์ให้มาแล้วฟาว
โอ้โหคว่ำเลยครับลูกนี้ครับ
ลุกขึ้นมาอาจารย์
อาจารย์ ฟาวตรงไหน
ฟาวตรงเนี้ยแหละ
เอาล่ะ ถามไม่เฉย
โอ้เก่งเป็นลูกขนุนเลยเอาฮะ
อาจารย์ ฟาวตรงไหน
เอาใช้สูตรพิเศษแล้วก่อทรายเอา
ก่อทรายแล้ว
เอาละ
เอาใหม่เอาใหม่ก่อใหม่ก่อใหม่อ่ะก่อใหม่
เอ้ยวะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อคืนหมาน่าจะขี้บ้างนะ
เออ อ่ะพร้อมแล้ว
แพมล้อม
ชม โอ้ย
go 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 go
จ้าเลยเป็นกระสือก็ธรรมดาบริการก็ธรรมดาพอได้ผมมาเป็นตา
ของจริง
ของจริง
คดีพลิกอีกแล้ว
ไอ้หนูพี่บอกได้คำเดียวนะ
ว่า
ไอ้ท่านี้เนี่ย
เออ
หนูเต้นได้ที่นี่ที่เดียวนะลูก ถ้าหนูไปเต้นที่อื่นพี่ไม่รู้นะ
หนูต้องไปกับพ่อแม่นะลูก
เออ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในช่วงเวลาแรกครับ